สวัสดีค่ะ ชื่อดลณีเจริญเมตตานะคะ Director of Franchise Management ของแบรนด์กาแฟพันธุ์ไทยค่ะ เราเปิดที่อำเภอบางปะหันนะคะ เป็นสาขาแรกนะคะ ในวันที่ 19 กันยา 2555 ค่ะ เราเปิดสาขาไปแล้วอะค่ะ กว่า 500 สาขา มีเป้าหมายในการที่จะขยายสาขาในปีหน้าค่ะ เราคือเป็นแบรนด์กาแฟที่สนับสนุนคนไทยด้วยกัน ช่วยสนับสนุนชุมชน ตั้งแต่เมล็ดกาแฟนะคะ ต้นน้ำยันปลายน้ำ แล้วเป็นกาแฟอาราบิก้า 100%นะคะ จากเมืองไทย เรามีโมเดลทางธุรกิจนะคะ ของตัวร้านสาขาที่หลากหลายนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวของ kiosk นะคะ รถ food truck นะคะ food trailer นะคะ รวมทั้งรูปแบบที่อยู่ใน building มีอาคารอยู่แล้วนะคะ รวมทั้งรูปแบบที่เป็นพื้นที่เปล่าเป็น stand alone นะคะนำตัวเนี้ยเข้ามาร่วมคิดแล้วก็ร่วมวางแผนธุรกิจร่วมกันนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เราครบรอบ 10 ปีนะคะ ก็จะมีแคมเปญใหญ่ แคมเปญเวลาเป็นไทย เวลาพันธุ์ไทยนะคะ อยากจะเชิญชวนคนที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะคะ ของเราเริ่มต้นง่ายนะคะ ลงทุนง่ายเพียงแค่ 1.3 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ และพบกันในงานแฟรนไชส์และโอกาสทางธุรกิจปีที่ 18 เป็นงานแสดงแฟรนไชส์หลากหลายประเภทที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในประเทศไทยค่ะ พบกันในวันที่ 20-23 ตุลาคม 2565 นะคะ สวัสดีค่ะ